ช่วงนี้ช่วงไอ้ไอ้นั่นแหมช่วงเขาเจ้าแห่นางสงกรานต์เนาะ
แม่น
ช่วงบ่ายโมง
มื้อนี้ล่ะแห่เต็ม
อืมหม้องใดก็แห่คือกันหมดน่ะ
พาน้องชายโทรมาถามอยู่สิไปส่งพ่อใหญ่แม่ใหญ่มื้อใดโอ้ยรอดท่านผอออกมาพุ่นล่ะซั่นดอก
โอ้ย
<laughs> รอน้องชายหลาออกมา <coughs> น้องชายหลาอยู่อำพุ่นคำเจริญพุ่น
อืม
เอาลุง
บ่
เลขหั่นน่ะคือคืออันนั่นแหละเลขกันห่างเก่า
เป็นหยัง
มันคือติดฮอดอาจารย์ชมพู่ตัวกันเล่าโอ้ยเห็นดวงว่านวลไว้ตัวโฮโฮซั่นดอกว่าแต่ว่าอย่าลืมเด้อเลขปู่ใหญ่น่ะอันหกศูนย์นำเด้อ
ของปู่ใหญ่บ่
แม่นจุดธูปหั่นมักอยู่เดิหกศูนย์
อืม
ห้าศูนย์ หกศูนย์นั่น <coughs> แต่ว่ามื้อนั้นข้อยคือมักหนึ่งศูนย์แฮงเด้อลุง
ฮะมักแฮงบ่
แม่นก็ว่าที่อั่นเขาว่าโอ้ยตายอั่นอย่าเอาไปพิมพ์ใส่เด้อเดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดเลขซั่นเอาก็บ่เอาไปซั่นเอาสิไปเฮ็ดเลขนั่น
เอาไปเฮ็ดเลข
ข้อยเพิ่นอุ้มมาบัดนี้
ไปเฮ็ดเลขจังได
เอาข้อยก็ว่าข้อยก็เลยว่ามันเป็นมันเป็นหนึ่งศูนย์แน่นอนล่ะซั่นดอกว่า
ธรรมดาเขาเจ้าตีห้าศูนย์นี่ล่ะถ้าแม่นมันเด็ดประมาณเลย
โอ้ยจักดอกข้อยว่าหนึ่งศูนย์โลดแล้วหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งโลดแล้ว <coughs> แต่ว่ามักตัวนี้ละมักห้าเก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์นี่แหล้ว
อันซุ้มเก่าที่เคยให้ไว้นี่บ่
แม่นก็สิเล่นแค่นี้แหล้วเล่นหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองห้าเก้าห้าศูนย์นั่นแหล้ว
คันสิเล่น
แต่ว่าห้าเก้าจริงแล้วบ้านเลขที่เราสิซื้อหลายเติบอยู่ห้าเก้า
คัน คันสิเอาอยู่ในวงนี้อีหลีเนี่ย
อืม
กันห้าแปดของ
ถ้าอยู่น้ำลุงนี่แหละนี่อยู่น้ำวนเวียนนี่แหละ
กันห้าแปด กันห้าแปดของอาจารย์ปริศนาเข้าไปอีกวะเนี่ย
อืม
ให้มันเต็มเลย
ก็สิ
ให้มันเต็มห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
สิเอาไปพูดจักหน่อย อืม
ให้มันเต็มเลยสามชุดนี่เพราะว่ากันบนกันล่างไว้น้ำเด้
อ่า
เอากันท้ายกันหัวนะ
เดี๋ยวต้องเบิ่งมื้อสุดท้ายก่อนว่ามันสิฝันดีบ่
อืม
ฝันดีกันนวลเอาเฮาเฮาคือกระจายเลขไว้ว่าเฮามักนี่แล้วบัดนี้แค้นๆมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ
ไอไอตัวเลขที่อันอันน้องให้มานี่มันเป็นมันเป็นตัวเลขที่มันครอบคลุมแล้วเด้เนี่ย
อ่า
มันคุ้มหมดแล้วนี่เบิ่งเด้อเนี่ยศูนย์ห้าเก้าเดี๋ยวคันเฮาตัดออกมานี่คันเฮาตัดศูนย์ห้าเก้านี่มันก็จะได้ศูนย์ห้าอีกตัวหนึงเด้
แม่น
มันจะได้ศูนย์ห้าตัวหนึงห้าเก้าได้แล้วมันก็เหลือศูนย์เก้าอีกตัวหนึงมันมันมัน
อืม อืม
มันครบแล้วเด้มันพอแล้วนะ
แม่นมันเข้ากับของยายอั่นล้วนยายล้วนมา คำชะโนดวัดศรีต้นวัดคำชะโนดหน่อย
แม่น แม่นเสียเราอยู่เดียนว่าองค์ลงเนี่ยเราองค์ลงนี่เสียเราอยู่เด้อ
ตั้งแต่เขาเจ้าไปจุดพวก YouTube ทั้งนี้ไปจุดก็ได้นะ
อืม
วัด <coughs> วัดป่าวัดอัน ประจำเล่านั่นเขาเขาเจ้าเป็นมาบวงสรวงได้ดีขึ้นอย่างนี้ตัว
อันละอันเราว่าอยู่เฮาบ่ไปบ่บ่เฮาบ่ไปบวงสรวงไปนั่นบ่ซั่นโอ้ย บ่บ่มีทุนไปเฮ็ดไงปานนั้นเอานำเขาเจ้าเอาซั่นเนาะ
เขาก็ต้องได้สักก้อนเขาเจ้าได้หลักล้านพุ่นเนาะเขาเจ้ามาเนาะเขาเจ้ามาขอเนาะ
ก็ยังว่าเขาเจ้าเฮ็ดเฮาจะค่อยเอานำเขาเจ้า
เจ้ามาขอเขาเจ้าได้หลักล้านพุ่น
เฮาทุนบ่หลายเฮาก็ต้องเอานำเขาเจ้าเอาซั่นดอกว่าให้เรา
มาบวงสรวงเอาตัวเอ้ยค่าบวงสรวงเป็นหลายหมื่น
หลังไมค์เราสวนอยู่เด้ โอ้ยครับบวงสรวงบ่ต่ำกว่า สามสี่ หมื่นเนาะ
อืม
ยังว่าสิโทรถามอยู่หาเที่ยมีอิหยัง เปลี่ยนแปลงคันบ่เปลี่ยนแปลงก็จัดตามนี้เลย
ไม่บ่มีเปลี่ยนมีแต่ซ้ำนี่ล่ะใส่เลย
มื้อวานนี่ไปเบิ่งอันไปเอาพระลงไหมเห็นเลขอยู่ไล่พระไปห้าเจ็ดไหม
อ่ะ ซองเหลียวเบิ่งอยู่แต่ว่า <coughs> เลขต้นไม้อันที่ตันตาลน้ำพ่อใหญ่น้ำกับน้ำไอ้นั่นไปเอากับหาเกตเด้อลุงเด้อ
มันห้าเจ็ดไหมเบิ่งยามใดไปเบิ่งหม้องใดก็ห้าเจ็ดมื้อเช้านี่บ่หนำซ้ำมื้อเช้านี่อัน อัน เพิ่นเฮ็ดต้นต้นเงินแหม
อ่า
ต้นเงินอันกองกลาง ได้
อืม
ได้ เจ็ดพัน ห้าร้อยยี่สิบบาท บัด
<laughs>
บัดที่นี่อัน
เขาเบิดเลย
คนคนว่าสิต่อยอดอีกพระอาจารย์ว่าบ่ต้องต่อดอก ต่อให้มันเป็นหยัง
<laughs> พอแล้วดิ
เอาซ้ำนั่นล่ะมันได้ซ้ำนั่นเอาซ้ำนั่นน่ะพากันซื้อได้ล่ะเลขก็ได้อยู่หั่นล่ะว่าซั่นเอา คือว่าจังซั่นเนาะบัดที่นี่ว่า
เออ
มันก็เลย
อ่า
ก็เลยคิดว่าห้าเจ็ดนี่มันแน่นอนแล้วว่าห้าเจ็ดนี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
แม่นอายุลุงเนาะเพราะว่าข้อยฝันคักฝันแน่ แต่ว่าข่อยสิบ่ถิ่มอายุอายุกับพ่อสอเจ้า
คือว่ามันอยู่นี่ อืม แล้วคนคนที่เสียคนที่เสียช่วงนี้ อายุมีแต่เจ็ดสิบห้าปีหมดที่ไปสามสามคนเนี่ยห่วยมันมีหยังคือบังเอิญคักแท้ซั่นเนี่ย
อ่า แต่ว่ารอเบิ่งอันมื้อสุดท้ายพุ่นล่ะคันเป็นจังไดคันฝันย้ำมื้อสุดท้ายพุ่นกัน จังว่าอีกคันบ่ฝันก็สิใส่ซ้ำนั่นล่ะ
แต่ว่าเอาซับ
ว่าคันบ่ฝันย้ำบ่เอาบ่เอาหลายเด้ข่อย
แม่นก็ก็อยากถามว่านั่นล่ะครับเพราะว่าเฮาตัดออกมาแล้วมันก็สิได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันสิเป็นหก ถึงสามตัวนี่มันสิเป็นหกชุด คันแม่นฝันย้ำว่าได้เน้นคู่ใดก็สิเน้นไปคู่นั้นจังซี่นะ
อ่า หวยใจก็มักห้าเก้าห้าเจ็ดนี่แหละห้าเก้าห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์สามอันนี่แหละ
เออ มักสามอันเนี่ย
แม่น แต่ว่ามักมักในใจหันมักกันผู้เสียเพิ่นเพิ่นสิบ่มักนำก็อย่ามักหนึ่งศูนย์หลาย
อืม นี่ล่ะคนสิบ่มักนำหลายก็แม่นหนึ่งศูนย์นี่ล่ะแต่ว่ามันก็ออกมันก็ลอยหลังคนอยู่เด้
เออมักหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ล่ะ
อืม
ในใจฮิตฮิตอยู่นำตัวเดียวนั่นล่ะ ผู้ใดเว้าหยังก็บ่ใจขึ้นเท่าหนึ่งหนึ่งศูนย์
ว่าโทรมายามเรียนมันก็นำนะก็โอ้ยมันช่วงสงกรานต์นี่ว่าสิไปนี่ว่าคุยกันแล้วถามข่าวๆแล้ว มันแดดอยู่เดี๋ยวนี้ว่าสิไปอั่นแห่นางสงกรานต์นางพระเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ บ่ายโมงครึ่ง
เออนี่ก็เริ่มแห่แตกกันถึงเวลาก็แดดบ่แดดเขาเจ้าก็แห่จังว่าน้ำบ่ค่อยไหลเด้เดี๋ยวนี้
อืม บ่
เขาเจ้าดึงน้ำไปเล่นเบิด
โอ้โอ้ยแม่นแล้วเนาะ
กางเต็นท์เอาเบียร์เอาหยังมาโซ่แต่เช้าเต็มถนนอยู่หั่นตามร้านค้า
<laughs> เออ
เอามาแจกกิน
อืม
ยกลังยกลังร้านค้าเนี่ยว่าซุมเขาเจ้าตั้งกัน ตั้งซุมนั้นข้างทางเนาะเลี้ยงกัน
เดี๋ยวคัน
มาแบก ร้านนี่เป็น
คันหา
เศร้าเป็นเศร้าไป
คันหาจังไหนจังหนึ่งจังค่อยโทรบอกลุงนำเลยเด้อ
จ้าจ้า
เพราะว่าช่วงนี้สิบ่ใครนั่นพ้องไปธุระหลายอย่างไหมมันก็ถือ
จ้า ยิงไล่เบอร์เก่าก็ได้ตัวบ่
หลายเบอร์เก่าได้ได้ได้ยิงได้อย่างนี้เนี่ย
ก็อันที่ลุงโทรมานี่นะอันเก่านี่แหละนี่
แม่นแม่นอันนี้ก็ได้อยู่
จ้า
ถึงบ่มีเบอร์มันก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันก็บ่เต็มร้อยหรอกมันต้องได้อยู่
แม่น
อืมมันอยากมันอยากช้าจังหน่อยบ่เร็วคือตัวใหม่ จัดไว้จัดไว้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงรีบโทรมามีอะไรเปลี่ยนแปลงรีบโทรมาเด้อ
จัดอยู่แต่ว่ารอเบิ่งมื้อนั้น รอเบิ่งมื้อ สุดท้ายก่อนว่ามันสิฝันดี
อืม ตอนนี้ก็ก็เน้นไปที่ ห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเก้าเก้าห้านี่เน้นไปชุดนี้ล่ะ
เออ เขาเจ้าห่วงเล่นลอตเตอรี่ยังเพียบเลยเดี๋ยวนี้
บ่
ไม่อัน
ไว้เอาไว้แล้ว
ตลาดนี่ยังเท่าใดเด่น
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านี่เอาไว้โลดบ่มีพลาด
เดี๋ยวไปตลาด คลองถมมื้อนี้ก่อน
อ่าอ่าอ่า
ตอนไม่ไปเฮ็ดขนมแล้วออกไปตลาด
อืม
เบิ่ง
เอาจับไว้นะจับไว้นะแม่นแท้ล่ะ
<laughs> มันมาเบิดทุกแถวแถวทุกฐานฐานเลยติ
แม่นอยู่ในสามคู่นี่ล่ะ ตักสิคู่ใดท่อนล่ะ ถ้าได้โทรไปถามให้ท่านอยู่นะท่านไหม ปีปีใหม่ให้มีความสุขตลอดปีเด้
จ้า จ้าสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้ง
อ ครับผมครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่น้ำน้องน้ำนุงน้ำลูกน้ำหลาน
ครับ
จ้าจ้า
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาคุยกันเล่นนะครับกับน้องสาวยืนยันตัวนี้นะครับเด้อท่านนี้อย่างเปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่นว่าใกล้มื้อหาเทียฝันได้จังสิโทรมาบอกใหม่นะครับตอน